สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพามาทำไอติมกินเองง่าย ๆนะคะ ไปดูวิธีทำเลยค่ะ ว่ามีอะไรมั่งค่ะ มะพร้าวอ่อน1ลูกนะคะ แล้วก็จะมีนมข้นหวาน150 กรัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิปครีมนะคะ วิปครีมนี่ติ๋มใช้250 กรัมนะคะ เราขูดมะพร้าวมาเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาปั่นรวมกันเลยนะคะ มะพร้าวนี่ติ๋มไม่ได้ชั่งนะคะ1ลูกนะคะร้อยเท่าไรก็ใส่หมดเลยนะคะ วิปครีมนี่จะตีก็เลยนะคะ อันนี้ติ๋มจะปั่นรวมกันเลยนะคะ ติ๋มทำเป็นครั้งแรกนะคะ ติ๋มไม่เคยทำนะคะ ว่ามันจะแข็งโตไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ อยากกินก็เลยมาลองทำดูนะคะ นมข้นหวานค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ขูดใส่ให้หมดเลยนะคะ เสียดายนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็เอาไปปั่นค่ะ เครื่องปั่นติ๋มไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ มันเป็นครีมพูอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเทใส่กล่องก็ได้แก้วก็ได้ถ้วยก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่ติ๋มจะใส่แก้วนะคะ ไม่ใช่แก้วไอติมนะคะ อันนี้แก้วที่ติ๋มทำน้ำเต้าหวยนั่นเองนะคะ ที่เหลือก็ใส่ถ้วยเลยค่ะ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซ1คืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันนะคะ ว่ามันแข็งโตไหม ที่เป็นแก้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ผ่านไป1คืนแล้วนะคะ เราจะมาดูไอติมแล้วนะคะ ว่ามันแข็งโตไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มันหายไปหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ เพราะว่าติ๋มเอาไปกินก่อนแล้วนะคะ อร่อยนะคะ มันจะหอมมะพร้าวอ่อนเนี่ย อร่อยดีนะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดูเลยนะคะ วันนี้ติ๋มก็ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แข็งตัวอร่อยดี หอมมะพร้าวอ่อนนะคะ ใครที่ชอบรสมะพร้าวอ่อนก็อร่อยดีนะคะ ลองไปทำกินดูค่ะ ใครมีช้อนไอติมตักก็ช้อนไอติมนะคะ อันนี้ติ๋มไม่มี ใช้ช้อนกลางตักเอานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยค่ะ ชอบถั่วลิสงก็ถั่วลิสงโรยหน้านะคะ มันจะอร่อยดีนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูดิ พอดีติ๋มเอาไปกินดูแล้วนะ อันแก้วนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เวลากินไม่หมดเราก็ปิดไว้ได้นะคะ เราจะกินในถ้วยก่อนนะคะ มันอร่อยจริงๆนะคะ มันจะมันๆ มะพร้าวอ่อนนะคะ คนที่ชอบรสมะพร้าวอ่อนนะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ความหวานพอดีเลยนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ